มาฟังเอกอัครราชทูตเกาหลีประจำประเทศไทยเอ่ยปากชมน้องลิซ่า นัดวันลิซ่าโซโล่ ปารีสนะคะใน
Hi, I'm Lisa from Blackpink, and this is my first time in Milan.
Yellow Piece Gala ค่ะ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะ ช่อง Style News ของเราจะมาพูดถึงความโด่งดังการเป็นที่ยอมรับทุกแวดวงการของน้องลิซ่าศิลปินชาวไทยของเราค่ะ ซึ่งแฟนทั่วโลกต่างก็ทราบกันดีนะคะ ว่าน้องลิซ่านี่คะเป็นคนไทยเป็นศิลปินต่างชาติในวงการอุตสาหกรรมเคป๊อปเกาหลีใต้ แล้วก็เป็นที่รู้จักไปทั่วโลกค่ะ ทุกแวดวงการ ศิลปินแรปเปอร์ นักเต้นเครือธุรกิจ แน่นอนว่าก็ เป็นที่จับตามองของ
Hi, I'm Lisa from Blackpink, and this is my first time in Milan.
แบรนด์หรูหราดังระดับโลกหลายแบรนด์ค่ะ ล่าสุดทางสื่อเกาหลีใต้มีการรายงานตีข่าวนะคะ ว่านี่ก็ไม่ใช่เรื่องเกินจริงที่จะบอกว่าความนิยมของน้องลิซ่าแบล็คพิงค์นั้นสูงลิบลิ่วเธอได้กลายเป็นคนดังที่มีชื่อเสียงดังระดับโลก เป็นเอกลักษณ์และความหวังของประเทศไทย ตามที่สื่อเกาหลีใต้ได้มีการรายงานข่าวที่เกี่ยวข้องทางหัวหน้าฝ่ายเศรษฐกิจ และความสัมพันธ์ทางการทูตไทยเกาหลีใต้ ในเนื้อหาข่าวบางส่วนนะคะได้บอกว่าความนิยมเคป๊อปในวงการหนุ่มสาวนี้คือลุกฮือมากๆ เอกอัครราชทูตเกาหลีใต้ประจำประเทศไทยปาร์คยองมินได้กล่าวว่าประเทศไทยก็เป็นโรงงานและตลาดที่มีศักยภาพที่สูง ไม่ใช่เรื่องเกินจริงที่จะบอกว่าความนิยมของลิซ่าแบล็คพิงค์นั้นสูงมาก โดยเฉพาะในหมู่เยาวชนไทย ลิซ่ากลายเป็นคนดังที่มีชื่อเสียงดังระดับโลก เป็นเอกลักษณ์ความหวังของประเทศไทย นอกจากนี้ประเทศไทยก็ยังมีคอร์สเรียนภาษาเกาหลีใต้มากที่สุด ในโรงเรียนประถมมัธยมต้นและมัธยมปลายประมาณนี้ค่ะ ซึ่งเรียกได้ว่าน้องลิซ่านี้นะคะเป็นที่ยอมรับคนดังในเกาหลีใต้นะคะ คนสำคัญในเรื่องต่างๆนี้มักจะออกมาพูดถึงน้องลิซ่าบ่อยมากๆค่ะ และสุดท้ายนะคะ เรามานัดเตรียมตัวรุกฮือค่ะลิซ่าก็คือศิลปินสายเลือดไทยของเรา ที่จะขึ้นแสดงคอนเสิร์ตการกุศลชื่อดังในฝรั่งเศสค่ะลิซ่าในฐานะศิลปินเดี่ยวเคป๊อปหญิงค่ะ ที่จะแสดงในเวทีนี้อีกครั้งหนึ่ง ปีที่แล้วนะคะ กลุ่มแบล็คพิงค์ก็ยังเคยขึ้นแสดงที่คอนเสิร์ตการกุศลแห่งนี้มาแล้วค่ะ กับเพลงฮิตเพลง Shut Down นั่นเอง แต่ปีนี้น้องลิซ่ามาโซโล่เดี่ยวๆกันไปเลยค่ะ ก็ยังมีกลุ่มเคป๊อปอีกวงนะคะ ก็คือวง Stray Kids จาก JYP นั่นเองค่ะ ก็จะขึ้นแสดงในวันที่ 26 มกราคม 2024 นะคะ ก็จะมีศิลปินมากมายชื่อดังนะคะ อย่าง J Balvin ค่ะ Maroon 5 Pharrell Williams นะคะ และกิฟต์ค่ะ ก็จะขึ้นแสดงที่อโคอารีนาในปารีส แฟนๆ ก็สามารถจับจองซื้อตั๋วบัตรได้แล้วนะคะ เริ่มจำหน่ายในวันที่ 9 มกราคมนะคะศึกชิงบัตรเริ่มเลยค่ะคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้ เช่นเคยที่ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ